สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็เป็นดวงความรักรายเดือนเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะ ของชาวราศีมังกรจ้า ลงเลทกันไปเกือบสัปดาห์เลยเนาะ 5-6 วัน เกือบ 7 วัน เกือบสัปดาห์หนึ่งได้เลย เนื่องจากแม่หมอเพิ่งว่างค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ ชาวราศีมังกร งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าไม่รอช้าแล้วเนาะ แต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์เราก็ยังเหลืออีกตั้งหลายวัน 20 กว่าวันเนาะ ไม่เป็นไรเราสามารถดูได้ แต่ว่าดวงทั่วไปก็คือลงไว้แล้วเรียบร้อยให้ดูกันนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นความรักแบบความรักเน้นๆ เดือนแห่งความรักด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ชาวราศีมังกรความรักเดือนเนี้ยเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรกันบ้าง เดือนแห่งความรักพอดีเลยอ่ะ เปิดก่อน บอกเลยนะว่า part ความรักเนี่ยจะ แยกให้คือคนโสดคนมีคู่ หรือบางคนก็แบบแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะจ๊ะ จะแยกให้ประมาณ3 part ใน1คลิปนี่แหละ ในคลิปนี้นี่แหละ โอเค งั้นเดี๋ยวขอเริ่มที่คนโสดกันก่อนเนาะ คนโสดชาวราศีมังกรนั้นเป็นอย่างไร จะมีความรักเข้ามาไหม หรือว่าก็ยังโสดสนิทเหมือนเดิม โอเค บอกเลยนะ ถ้าหากชาวราศีมังกรเนี่ย ช่วงนี้ยังเอาเข้าจริงคุณเองก็ไม่ได้สนใจความรักเท่าไหร่ มีคนมาขายขนมจีบอยู่แหละ มีคนมาสนใจอยู่แหละ หรือบางทีคุณก็ไปสนใจเขาพอสมควร แต่ด้วยความที่บุคลิกลักษณะชาวราศีมังกร แล้วก็ความรู้สึก feeling อะ feeling ช่วงเนี้ย มันเป็น feeling ช่วงที่เหมือนกับว่าคุณยังไม่ได้อยากจะไป สุงสิงอะไรกับใครมาก มีแบบ แต่ละไพ่แต่ละอันขึ้นมาก็คือเหมือนยังอยากจะอยู่เป็นโสดอยู่ ยังไม่ได้สนใจเรื่องความรักเท่าไหร่นะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามานะ มีคนเข้ามา แต่ว่าคุณไม่ได้สนใจเลยอะ อีกอย่างบุคลิกของชาวราศีมังกรบางทีอาจจะมีความดุๆนิดนึง มีความเข้มงวดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่า คุณสามารถพึ่งตัวเองได้ดี พอพึ่งตัวเองได้ดีก็เลยแบบว่าไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่ค่อยอยากมีเรื่องอะไรกับใคร เพราะว่าบางทีบางคนน่ะ เห็นหลายหลายคนที่เขามีคู่กันแล้วเหมือนปัญหาเยอะ ชาวราศีมังกรช่วงนี้ก็เลยแบบเบื่อๆเซ็งๆเพลาๆ ยิ่งเดือนแห่งความรักคุณก็เห็นความรักหลากหลายรูปแบบ หลากหลาย เยอะมากไปหมดทั้งสมหวังทั้งผิดหวังทั้งดีใจทั้งเสียใจ คุณเห็นมันจนถึงขนาดที่ว่าตอนนี้อยู่คนเดียวก่อนดีกว่านะ ยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก ยังไม่พร้อมที่จะอะไรทั้งนั้นในช่วงนี้สำหรับคนที่โสดนะ เปิดนิดนึง แล้วอีกอย่างบางคนเนี่ย คนโสดชาวราศีมังกรบางคนเนี่ยอาจจะ เพิ่งโสดมาไม่นานด้วยอาจจะเคยมีคู่แต่ว่าเลิกลากันไป หรือว่ามีเหตุอะไรบางอย่างให้พลัดพรากจากคนรักไป ทำให้คุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครใหม่ตอนนี้ แล้วบางคนอาจจะเคยมีแผลใจ มีความฝังใจกับความรักในอดีตบางอย่าง ที่ทำให้คุณยังไม่สามารถที่จะถอนมันออกไปได้ ยังไม่สามารถที่จะไปต่อได้กับใครคนอื่นอะไรแบบเนี้ยหรือบางคนก็อาจจะมีคล้ายๆมีแผลฝังใจ มีแผลในใจอยู่ที่ยังไม่หาย แล้วคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครใหม่ หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆในตอนนี้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ชาวราศีมังกรให้เวลาตัวเองเนาะ วันหนึ่งเข้มแข็งขึ้นมาแล้วเจอคนที่เหมาะควร ก็ค่อยคบหากันก็ได้ ให้เวลาตัวเองตอนนี้ก่อนก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกชีวิตเป็นของเราใช้ให้ดีก็พอ ความรักเราก็เลือกได้นะ ไม่ใช่เลือกไม่ได้ คนที่เข้ามาถ้าหากคุณยังไม่พร้อม คุณก็ยังไม่ต้องเลื่อนสถานะเป็นอย่างอื่นก็ได้ ดูกันไปก่อนก็ได้นะ ให้เวลากับตัวเองเยอะๆที่สุดในตอนนี้ดีกว่า ให้เวลาตัวเองในการดูแล ในการเยียวยา หรือในการเพิ่มความแข็งแกร่ง ความมั่นใจ ความดีอะไรในตัวเองให้เพิ่มขึ้นก่อน ถ้าถึงเวลาคนดีๆเข้ามาก็ค่อยว่ากัน อย่างนั้นดีกว่าเนาะ โอเค เรียบร้อยจ้ะ นี้คนโสดเนาะ เราไปดูคนมีคู่ดีกว่า คนมีคู่ในที่นี้ก็คืออาจจะยังไม่ได้แต่งงานกันนะ ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันเฉยๆ ยังไม่ได้สร้างครอบครัวร่วมกัน ยังไม่ได้มีครอบครัว ยังไม่ได้ลงหลักปักฐาน ยังไม่ได้แต่งงานนะ โอเค มา อุ๊ย แต่ว่ามีสิทธิ์ได้แต่งอะ มีสิทธิ์ลงหลักปักฐานต่อกัน บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกนะ บางคนอาจจะมีการขอมั่นขอแต่งก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะ มีโอกาสสูงมากเลยที่จะคนที่คบกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วแบบความสัมพันธ์เริ่มยั่งยืน เริ่มจริงจัง เริ่มเห็นอนาคตร่วมกันในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีการวางแผน มั่นไหม แต่งงานไหม สร้างชีวิตร่วมกันดีไหม อะไรอย่างเงี้ย เริ่มมีค่อนข้างเยอะ ยิ่งในเดือนแห่งความรักด้วย โอ๊ย คุณจะคุยกันเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะว่า แต่งดีไหม หรือแต่งปีไหนดี หรืออะไรยังไงจัดงานแบบไหนดี เริ่มมีคุยกันแล้ว เริ่มวางแผนกันแล้ว หรือถ้าหากใครที่เพิ่งคบกัน คุณจะรู้สึกด้วยใจของคุณเองว่า เฮ้ย กับคนนี้ก็ไปด้วยกันได้ดีอยู่นะ เหมือนกับเห็นภาพในอนาคตของกันและกันที่ยังมีกันอยู่ได้อะ พอที่จะเห็นภาพนั้นร่วมกันได้ด้วย อยู่กับคนนี้ได้นะ ในระยะยาว โอเค รู้สึกใช้ได้เลย เรียกว่าความรักดีตลอดทั้งเดือนเลยนะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ค่อนข้างไปกันได้ดี และค่อนข้างจริงจังมากขึ้นด้วยนะจ๊ะ ถือว่าดี โอเค เรียบร้อย สวย ความรักสวยมาก ความรักสวยจริงๆ ชาวราศีมังกรมีคู่แล้ว ต่อไป ไปต่อ เราไปดูคนที่แต่งงานแล้วด้วย แต่งงานเรียบร้อยแล้ว มีครอบครัวแล้ว หรือบางคนอาจจะมีลูกแล้วด้วย มีลูกด้วยกัน เรามาดูกันหน่อย สลับ <laughs> สลับกันจ้า ใครที่แต่งงานแล้วเนี่ย มีลูกแล้วด้วย สร้างครอบครัวร่วมกันแล้ว ช่วงนี้งานเอาไปกิน <laughs> ช่วงนี้ไปสนใจเรื่องงานมากกว่า ต่างฝ่ายต่างไปฟันฝ่าเรื่องงานกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ขอเตือนนิดนึงนะ เตือนนิดนึง มันจะมีคนที่น่าสนใจมากเข้ามาในความสัมพันธ์ จะเหมือนกึ่งกึ่งมือที่3ก็ไม่เชิง ไม่ได้แสดงตัวเป็นมือที่3บางทีอีกเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยแหละ แต่คุณใจคุณจะรู้สึก เอ้ย ทำไมน้องคนนี้ เอ้ย ทำไมคนคนนี้ เอ้ย มันสะดุดตาจังเลย มันสะดุดใจจังวะ อุ๊ย อยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เอ้ย ฉันแต่งงานแล้วนี่ ฉันมีครอบครัวของฉันแล้วนี่ มันจะมีคนที่แบบชวนให้ใจหวั่นไหว ให้เขวเข้ามานิดนึง แต่มันไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะ มันไม่มีอะไรเลย แค่ทำให้รู้สึก หวั่นไหวนิดนึงอะ หวั่นไหว หวั่นไหวนิดนึง แต่ถามว่ามีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีอะไรในกอไผ่นะจ๊ะ ไม่มีเลย แล้วก็จริงๆเป็นไปได้ก็เลี่ยงๆไปดีกว่า นะ พยายามเลี่ยงไปซะดีกว่า จะได้ไม่ต้องเกิดการปะทะหรือมีปัญหาในภายหลังนะ เพราะไอ้ที่เข้ามา ถ้าหากมีใครเข้ามาในช่วงที่แต่งงานแล้ว มีครอบครัวเรียบร้อยแล้ว มันก็เท่านั้นแหละ มันก็เท่านั้นจริงๆ เป็นคล้ายๆตัวทดสอบคุณธรรมในใจมากกว่า จะไปเล่นด้วยไหม หรือจะปล่อยไป หรือบางที ถ้าหากไม่เล่นด้วยก็ดี ถ้าไปเล่นด้วยก็พัง เท่านั้นเอง ไพ่ขึ้นเลย ก้าวไม้เท้า อย่าหาภาระใส่ตัวเพิ่มเลยนะ ถ้าหากเกิดมีครอบครัวแล้ว แล้วดันไปชอบคนนั้นคนนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ก็เตือนว่าอย่าไปหาภาระเพิ่มเลย มันคือภาระ มันคือความเหนื่อย มันคือความแบบลำบากยากเย็นในอนาคต อย่าไปเสี่ยงเลย ดีกว่า อย่าไปเสี่ยงดีกว่า อันนี้คือไพ่เขามีแต่เตือนเรื่องนี้นะ แต่ถ้าหากบางคนต้องบอกงี้ มันมีอีกบางกรณีที่แบบไม่มีไอ้คนประเภทนี้เข้ามาให้ใจหวั่นไหวเลย แต่ว่าตอนนี้หลงไหลอะไรบางอย่าง หลงไหลงาน หลงไหลของ หลงไหลอะไรบางสิ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงาน หลงไหลเรื่องงานมากจนลืมดูแลครอบครัว ลืมดูแลคนที่บ้าน ลืมดูแลสามีภรรยาลูก เพราะกำลังหลงไหลได้ปลื้มกับอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย บางคนหลงไหลกับงานที่ตัวเองทำ หลงไหลกับสิ่งที่กำลังจะได้มา แล้วโฟกัสกับสิ่งนั้นมากๆ บางคนอาจจะเพิ่งได้รถใหม่ บางคนเพิ่งได้อะไรบางอย่างใหม่ๆ เป็นของ ส่วนใหญ่เท่าที่ดูต้องเป็นเกี่ยวกับงานน่ะ หลงไหลในงาน หลงไหลในบางสิ่งอยู่ ที่ทำให้คุณแบบโฟกัสแต่สิ่งนั้นจนลืมไปอ่ะ ลืมไปว่าต้องดูแลครอบครัวด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีกรณีนี้เข้ามาเหมือนกัน บางทีไม่ใช่แค่คนที่เข้ามาทำให้หวั่นไหว บางทีก็เป็นเรื่องงานเรื่องของเรื่องอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเค แต่ไม่เป็นไร ถ้าหากเป็นกรณีของเรื่องงานก็ทำไปก่อน แต่ก็อย่าลืมแบ่งเวลาแล้วกัน แบ่งเวลาให้คนที่บ้านด้วย ให้คนที่คุณรักด้วย ให้ครอบครัวด้วย แล้วจะเพอร์เฟกต์มากเลยนะจ๊ะ นี่สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ โอเคเรียบร้อยดูครบหมดแล้วเนาะชาวราศีมังกรครบทุกสถานะเลยจะโสดจะมีคู่จะมีครอบครัว ชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้นะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการเปิดไพ่ในการทำคลิปต่อไปนะหรืออยากคอมเมนต์อะไรก็ ลงไว้ได้เลยนะติชมอะไรก็ตามสบายเลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามดู Horo With Sis กันจนจบนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ